อันว่าความมักนี้มันสุดที่สิทำใจ เพียไว้มานี้ พี่สิไล่เมียแพงจากกันสัมพันธ์มา
กลับไปซะผีเสื้อสมุทร
โสสิวางคือบ่เว้า พี่ตัวพี่ต้มเมีย บอกเมียว่าให้ไปจำสิซ้ำ นำคนมา โสสิวางคือบ่เว้า ให้น้องเยาได้หูเรื่องได้หูเรื่อง
คนกับยักษ์มันอยู่น้ำกันบ่ได้ดอกผีเสื้อสมุทร
พี่มาเครื่องอีน้องอันใดแท้พี่บ่จา สิให้เมียพวงบา ให้หำได้น้ำหา พี่หนีมาน้ำเขา มันเป็นน้ำซุปโซ่นี่แล้ว พี่หนีมาน้ำเขา สร้างบ่สงสารบา เพียไว้มานี่
ผีเสื้อสมุทร เดี๋ยวพี่ก็บ่กลับไปน้ำเจ้าอยู่ดี เจ้านั่นฟ้าวกลับไปซะ
คืนมาสาบัวแก้ว
เราบ่ไปดอกผีเสื้อสมุทร
สิสมุลูก
เสด็จแม่
คืนมาสาบัวแก้ว เพียไว้มานี่ พาสิสมุทร กลับทำเอาบวี
เสด็จแม่
คืนมาสาบัวแก้ว น้องบ่ตีน้องความเก่า แม่ไปหาบ่ได้นะลูก น้องยังอยากพี่เจ้า เสมอดัง ดอกดังตา พี่ไว้มานี่ สิสมุทรมาหาแม่ได้แล้ว
อยู่ไหนนะพี่เสือสมุทร ผีเสื้อสมุทรเอ๋ย กลับไปสาน้องลาวาสนามันบอกขอ มันผิดแปลกคันล่องพีเป็นคนเธออยากให้ สิเอาได้กับว่าดีดอก กลับไปซาผีเสื้อสมุทร กลับไป
มาดิจ้า คำไก่กับ สองคำไก่กับ กูบอกขับ จังไหนกูก็บอกขับมือนี้ เห็นจังไหนกูก็บอกขับ คันมือนี้ กูไม่ได้ลูกกูไม่ได้ผัวกูเมื่อ กูก็บอกขับ
ผีเสื้อสมุทร ผีสิบอกเจ้าเป็นเจ้าสุดท้าย จังใดเจ้ากับบอกกลับเป็นบ่ ก็ได้
ผู้ฟังเอ๋ยในเท่านั้นพระอภัยใจกลุ่มคุ้มเครือแสนอยากแสนสิปากกระเบาน้ำเจ้าผู้เมีย นางกระบอกเอื้อเฟื้อกินหำคนิ่งดูมีแต่อู่ทู่แขนโกรธเข้มกำหาย พระอภัยมณีบายเอาได้อนุทินขึ้นเป่า บายปีแก้วสาแล้วเป่าไปผู้ฟังเอ๋ย
<laughs> ภาษาปีสักนี่ สิเฮ็ดอีหยังอีหยังไงกูได้
โอ้ว่าพระอภัยของเมียเอ๋ย ไม่หมายเชยเมียแล้วหรือทูลกระหม่อม พระสิ้นเยื่อขาดใหญ่ไม่ยินยอม จะกลับเพราะเมียยักษ์หักฤทัย ผีเสื้อหนาวพิษมากกระนั้นหรือ ที่หมายยื้อหยุดพี่นี้มาใกล้ ถึงกายเมียจะแกร่งแข็งกว่าใคร แต่หัวใจเมียกรอบด้วยบอบบาง เพราะเป่าปีชี้เป็นเคยเห็นอยู่ แต่นี้ดูเหมือนว่าจะฆ่าขวาง จึงเป่าปีชี้ตายหมายร่วมทาง กับโฉมนางสุวรรณมาลี แล้วสุดกายพ่ายแพ้ลงแผ่หลา ดิ้นไปมาด้วยปวดไปทุกที่ สิ้นชีวิตเป็นชาวอสุรี โอ้ความรักภักดีไม่มียา
เสด็จพ่อพะยะค่ะ เป็นหยังเสด็จพ่อคือเฮ็ดกับเสด็จแม่แบบนี้พะยะค่ะ
สินสมุทรลูก ถ้าพ่อบ่เฮ็ดแบบนี้ แม่ของเจ้าก็ต้องมาทำลายผู้อื่น พ่อต้องขอโทษเจ้าอีหลีลูก พ่อเฮ็ดไปก็เพราะว่ามันจำเป็นอีหลี พ่อเงือกแม่เงือก
ว่าจังใดเนาะท่านอภัย
เคเนี่ยได้ปลอดภัยแล้ว พวกเฮามาเดินทางต่อเพื่อเข้าเมืองกันดีกว่า
ไปกันเถอะท่านอภัย
เอาม้วนส่งท้ายกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตอแล ใจพันแปล ง่ายๆหลอกลวงมาแล้วมากมายพี่นี้เป็นชายที่เท่าไรนอ นาง สั่งคนตอแลหลอกด้วยแม่คนที่รัก มันปวดใจนักเพราะรักพาใจมองมา ตายจริงๆตายจริงๆทำไมแยกทางคืนเชื่อนางตอแลขี้โก จงใจสั่งก็เป็นหนทางเส้นสิได้เที่ยวไตจงใจสั่งก็เป็นหนทางเส้นสิได้เที่ยวไตเป็นหยังทำที่ใดใจเจ้ากระดังลิงนั่งก็กิ่งผลพันไม่บอดตอนนี้คือใจนางสั่งต่อแลแท้ ต่อแล ใจพันแปล เป็นอื่นเชื่อเธอฉันยิ่งนอนกล้ำกลืนเธอควงชายอื่นโดยไม่ซ้ำหน้า กัน บอกว่าสั่งเธอเห็นฉันทำเปรียบเหมือนรองเท้า ว่าคู่นี้เช่าคู่นี้เก่าก็ทิ้งไปพลัน สมองของเธอฉันตามไม่ทันปวดหัวทั้งวันเพราะคนต่อแล เป็นคนแพ้ละนางนั้นไปแห้งสิได้เขาหวมเป็นคนแพ้ละนางนั้นไปแห้งสิได้ห่วมห่วมกันไปคนหวังไว้สั่งเจ้าอีดีเศร้าเดี๋ยวนี้ควงบอเจ็บหลายกันมันสายกันไปสิบอมีทางแก่ผู้หญิงอ่อนแออ่อแอลื่นเหมือนละลาย ผู้ชายคนไหนจะไม่ได้ควงกับหลอน สมองของเธอขาดกว่าจราจรชนกันบอนรถวิ่งมาหลายคันชนกันบอน รถวิ่งมาหลายคัน